สวัสดียามบ่ายครับทุกคน มาชมตลาดน้ำอีก มาชมบรรยากาศยามบ่ายๆครับ เดี๋ยวไปชมข้างบนเลย ชมข้างบนเลยครับ ขึ้นสะพานนี้แหละ ปลาใหญ่ๆ ไหนล่ะ ปลาอะไร ปลาสวาย ปลาอะไรใหญ่มากเลย น่าจะวางไข่ มันน่าจะวางไข่แล้วมัน ใหญ่มากเลย บรรยากาศยามบ่ายครับ ปลามันกินอาหารไม่อิ่ม มันกินได้ทุกวันกินได้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาสวาย
ของวัดไอ้นั่นไง
คนกำลังกลับบ้าน มาเที่ยวมาทำบุญ มาจับจ่ายใช้สอย กินอาหารอิ่มแล้วก็กลับบ้าน ซื้อไปฝากลูกฝากหลาน อากาศก็เย็นด้วย หนาว ลมแรงมาก ให้ชมบรรยากาศยามบ่ายๆ ทางนู้นเป็นทางเข้าตลาด ลมแรงมากเลย กล้าอาบน้ำหรือเปล่าเนาะเย็นนี้ อาบก็ต้องต้มน้ำอีก บรรยากาศ ทางขึ้นทางลง ทางลง เป็นทางลง โอ้ ลมแรงมาก